มี FC คนหนึ่งนะครับ ตามเม้นพี่ทุกคลิป น้องเขาน่าจะชอบซีรีส์เล่นของหนึ่งสีมาก และแบบว่าวันนี้นะครับ พี่ใจดีมากจะจัดให้ตามคำขอ เล่นสีชมพู 24 ชั่วโมงในเกม Free Fire กดไลค์ให้หน่อยได้ไหมครับวัยรุ่น
ต่อยไก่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 บนหัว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 
ล่วง
โอ้ โห
สวัสดีวัยรุ่นดาวนาเมคใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังเท่ๆเวลาคอมเมนต์ หรืออยากเป็นเพื่อนในเกมพี่แป๋มจะ Free Fire หรือ ROV กดสมัครสมาชิก VIP เพียงแค่ 50 บาท หรือใครที่กดสมัคร VIP จอแจ๊ะจะได้รับเสื้อ limited จากช่องแป๋มวัดดวงไป 1 ตัว แถมสมาชิก VIP ทุกคนเท่านั้นจะสามารถดูโพสต์ลับและคลิปเด็ดๆได้อีกด้วย รีบๆสมัครกันล่ะก่อนเพื่อนเต็มแล้วเจอกัน
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปแต่งตัวให้มันเข้าธีมมันก่อนนะครับน้องๆดูชุดที่พี่ใส่พี่เห็นแบบ FC ขอกันมาหลายคลิปกันละเดี๋ยวพี่ก็จะแต่งตัวเป็นสีชมพูสีชมพูเนี่ยมันมีของผู้ชายหรือเปล่าวะประเด็นพี่เดี๋ยว
มีนะผมว่า
มีอยู่มั้ง
ใช่ผู้หญิงสีชมพูเยอะนี่ไงนี่ไงสีชมพู
เนี่ย ชมพูนะนี่ชมพูนะนี่
ชมพูข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเอออันนี้ดีกว่าเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้ก็ได้ อันไหนใส่กันวะ
ล่าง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 
โอเคล่างปุ๊บรองเท้าครับผมเปลี่ยนรองเท้ากันก่อนเลยน้องๆรองเท้าอันนี้ก็ขอบชมพูนะเอานี้ไหมชมพูนะพี่ว่าเอ้ยอันนี้
เอาอันนี้เป็นอันนี้ชมพูเออนี่
ใส่ถุงเท้านี่นะครับชมพูแล้วก็
จีเท่เกิน
ต้องเปลี่ยนตรงทรงผมเอ้ยอันนี้ไหม
อันนี้ออก
ทรงผมมาเฟียเนี่ยเอาไหมทรงผมมาเฟีย
เท่ว่ะเท่ว่ะ
หรือแรปเปอร์อันนี้แรปเปอร์นะชมพูอันนี้สีม่วงเลยว่ะเอ้ยเรือนี้จริงๆ ID พี่มันมีของเยอะนะครับแต่น้องดูกันไม่เข้าตากันเองนะจริงนี่หรือว่าคือทรงผมมาเฟียแว่นไม่ชมพูครับต้องเปลี่ยนนี่ต้องม่วงต้องม่วงเพี่ต้องม่วงชมพูนะถึงจะเข้าพี่ว่านี่
ข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าข้างล่างดีกว่าอันนี้นี่นี่นี่เออนี่แหละ
อันนี้ไหม
เออนี่แหละนี่แหละเท่ละเท่ละเท่ละ
นี่แหละ
เฮ้ยอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวว่ะโอเคแล้วเราไปเปลี่ยน skin ปืนกันก่อน
เอาไปดิ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงก่อน
สัตว์เลี้ยงก่อนใช่ไหมสัตว์เลี้ยงเสือมีชมพูไหมฮะไม่มีเป็ดโอ้โหไม่มีครับเอเลี่ยนเอ้ยเอเลี่ยนพี่ชมพูเว้ยมาครับอันนี้เขียวกับวัดมาคอลเลคชันชมพูเขียวกับวัดมาดูที่ skin ปืนนะครับโอ้ยนี่ไงครับเข้ามาก็ M4 ชมพูไปเลย AK ชมพูไม่มีนะครับสกาชมพูนะได้เวลาสกาในตำนานกลับมาอีกครั้งนะครับกับสกาชมพูกอซ่าชมพูครับฟาร์มันพี่มีชมพูเปล่าวะนี่ครับเพิ่งจัดมาร้อนๆครับอย่างเท่ อันนี้ใส่เป็นนี่ครับ SVD อุ้ยอย่างเท่ SVD คาตานะจาปืนเหล่าเอ้ยนี่อันนี้ใส่ไปครับโอเคอันนี้ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนี้คือแบบมาโชว์ skin เฉยๆนะครับน้องๆไม่เข้าในเกมไปไม่ได้เล่นหรอกมาโชว์ skin เฉยๆนี่ครับอันจะได้เล่นอ่ะ UMP สีชมพูอันนี้พี่ใส่เป็นตัวม่วงแล้วกันจะได้คุมธีมหน่อย VSS ก็สีนี้นะครับผม MP40 ไม่มีชมพูว่ะพวกลูกทรงลูกซองนะครับไม่มีชมพูว่ะเอาเป็นสีม่วงแล้วกันสเปซเอ้ยสเปซพี่มีชมพูเล่นได้ครับไอ้ skin season 27แลปัจจุบันถึง season ไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปพัฒนาการของเกม Free Fire อยู่นะครับตั้งแต่ยุคก่อนจนถึงยุคปัจจุบันนะครับรอดูกันได้เลยซองควางมี่ได้เวลาซองชมพูพี่ออกโรงละไปเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับ
คลิปที่แล้วผมแพ้ก็จริงนะครับแต่คลิปนี้ผมแบบผมมีแบบอันนี้ไม่ได้ลุมนะอันนี้คือไม่ได้ลุมเลยนะ2-1คือไม่ได้ลุมคือไม่ได้ลุมเลยอันนี้คือไม่ได้ลุมเลยอ้าว
เกมนี้พี่ขอเฮ้ยเพื่อนได้แต่งกันมาหรือเปล่าน้องสีชมพูเพื่อนได้แต่งกันมาหรือเปล่า
มึงให้กูรู้ เราก็ไหวแล้ว แต่งดูดูดูรอ
ครับแต่งครับโอ้ยชุดโคตรเซ็กซี่อ่ะ
ไหนเกมแรกเรามันยืนเรียงกันก่อนเกมแรกอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะครับว่าแป๋มวัดดวงลูก้าแล้วก็สมหล่อนะครับเราแต่งแฟชั่นไหนมากันไหนอุ้ยพี่ลืมเปลี่ยนไอ้วออุ้ยสาวสาวเป็นนี่ครับน้องเอาท่าเซ็กซี่เซ็กซี่ดีครับ
อืม แนวของผมอ่ะ เอาท่านี้ไหมครับเยอะเออ
ขอท่าเซ็กซี่ขอท่าเซ็กซี่ ขอท่าเซ็กซี่ครับเซ็กซี่ครับ มา ดวงหนึ่ง มาดิน้องจังเต้น
อ่ะ
โอ้ เองเต้นทำไมวะเมื่อกี้เนี่ยน้องเห็นไหมเขายิงตายเองไม่สนเขาวะ
เอาเมื่อกี้ไปหยิบน้ำอยู่เต้นเต้นรอไงเมื่อกี้
โทษทีครับผมสงครามมันไม่มีการพักรบครับน้อง
พักลบหรือพักเหลี่ยมครับ
พักรบครับพบรัก
มีหน้าตา
ไปเจอปืนเนี่ยพี่อ่ะ UMP สีชมพู
ลูก้าคนเดียวก็ไหวแล้วดูทรงจริงๆเถอะ
เอามาครับน้องจะมา2
จริง
1 2 3จะมา4ตัวก็ได้ครับไอ้ ล่วงหนึ่ง คนเดียวใครเล่นได้วอน้อยวะ อุ้ย
ก็มาดิก็มาดิ
บอกแล้วลูก้าคนเดียวก็ไหวแล้ว
บอกแล้วครับว่าลูก้าคนเดียวก็ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวลูก้าครับเมื่อกี้ที่ใครขึ้นขาเหรอครับเมื่อกี้ไหม
เฮ้ยพูดดีๆหน่อยครับมันคือลายสักครับเออ
ถึงจะเป็นคู่หูปีศาจหม้อต้มมาลาบแซ่บนะครับแต่ก็สู้โนหนึ่งภาคอีสานแม่หรอครับน้องมาล่วงอุ้ย
เอ๊ะ
เจ็บไม่ได้เจ็บไม่ได้
เอ้ยปัญญาอ่อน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 
อ่า โอเคโอเคโอเค เนื้อเปล่า
ล่วงหนึ่ง
อุ้ย
มาเลี้ยงตัวเลย มาเลี้ยงตัวมาเลี้ยงตัวขอตึงๆครับ
มุดอยู่หลังไอ้บอลหรือเปล่าออกมาดิ
ตามไปแล้วครับ
หมวนมา
ปาดซ้ายปาดขวา
ปาดหน้าปาดหลังเจอกันเปิดหัวเปิดหัว67ไปตาย
ยิง
จูหน้า จูหน้าอุ้ย
ยิง ล่วง มา
เอาอยู่ไหนอะออกมาดิอยู่ไหนอะ
ดันมาครับดันมา
ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะมาดิ
อยู่ไหนอะโอ้เก่งเก่งแต่อยู่ไหนอะมุดหัวอยู่ไหนอะมุดหัวอยู่ในบ้านหรือเปล่าดูทรงมาดิอยู่ไหนวะเอ้า
วิชานินจาปุ๊บ
เรียบร้อยเลย
แกรออะไรด้วยกัน
ล่วงหนึ่ง
ไหนวะ
อะไรอยู่ไหนอ๋ออยู่ไหนเอาโอ้เป็นคนเหลี่ยมอ่ะโอ้เกิน
ล่วงสอง
เอ้ยเหลี่ยมเกินไป
อ๋อไม่เคยดูนารูโตะหรอวิชานินจาครับวิชานินจาปีนกำแพงเรื่องไหมเกมนี้ห้ามตั้งไอ้วอลไหม
ได้ก็มาดิห้ามตั้งนะห้ามตั้งนะห้ามเหลี่ยมด้วยห้ามเหลี่ยมด้วย
ก็ดันมาก็ดันมาครับก็ดันมา
เอาก็มาแล้วครับก็ออกมาดิเหลี่ยมนี้ดูทรงละ อุ้ย
มาก็ดันมา
มาดิห้ามตั้งบอลนะ
อุ้ย
อ้าวอ้าว
เขินอ่ะคือแบบพี่เล่นกับสาวๆพี่เล่นไม่ไหวอะครับพี่เขิน ไหมบอก ก็มาดีก็มาหาดีก็มาหาดีถ้าหาเจอ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใส่ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ก็มาหาดิ เอ้ยเมาหลุดเอาเกมค้างเอ้ย
อ๋อต่อยไปโดนอ๋อต่อยไก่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 บนหัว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 
ล่วง
โอ้ โห
ย่าเมาค้างเก็บไม่หมด
อะไรวะพี่คุยโคตรกากอ่ะโอ้เล่นอะไรอ่ะคือผมนักมวยไงเมื่อกี้เปิดหัวแล้วนะ
ไม่ต้อง ทะเลาะกันไม่ต้องทะเลาะกันครับไก่ทั้งสองคนอ่ะอ่อนคือแบบอ่อนฝีมือทั้งสองคนพี่เปลี่ยนพี่จับปืนไหนก็ชนะหมดอ่ะ
เขาไม่ได้เก่งครับเมื่อกี้แค่อ่านให้เฉยๆครับเมื่อกี้ถ้าแค่ติดเล่นเฉยๆถ้าไม่ติดเล่นได้เมื่อกี้หัวแตกไปพี่คุยอยู่เลย
ไม่
ผมเองไม่พี่คุยไก่
เอาไป เมื่อไก่น้องชายไปก่อนไป
มึงอะไก่อะครับน้อง
ไก่ เอาไปดิน้องไปดิมึงไก่มึงก็ไปดิ
ไปดิเดี๋ยวไปก่อนเองมาดิ
เอาไป
เอามาดิ
มา
โอ้ยเอามาหลุดเฮ้ย
อุ้ย
ว้าวโอ้ชักปืนไม่ติดโอ้ไอ้ไก่ไม่
ว่างหนึ่ง
ไก่เกิ
มาช่วยวะ
นไก่เกินนี่แหละเก่ง
โอ้ไก่คุยไม่มาช่วยวะโอ้ไก่ทำไมอ่ะโอ้โห
เอ้ย
ไม่ตัดเลือดเขาไหน
ใจเย็นใจเย็น
อะไรวะโอ้โคตรไก่อ่ะโคตรเสียใจอ่ะ
เอ้ยเพลงทะเลาะกันฟ้องแม่เลยไหมฟ้องแม่เลยไหมให้พี่โทรฟ้องแม่เลยไหมเนี่ย
สร้างเลยไหมสร้างเลยไหมสร้างเลยไหมครับสร้างเลยไหม่
ทะเลาะกัน ไม ฟ้องแม่โทรฟ้องแม่เลยไหมครับแต่ทะเลาะกันอย่างเงี้ยให้พี่โทรฟ้องแม่เลยไหม
ผมเอง
เอาดิ
ไม่เก่งหรอก
อุ้ย มาดิวะ
มาดิ อุ้ย
ว่างหนึ่ง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยพี่คุยไหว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 อะไรอ่ะ นอนยิงมันนอนยิงมันนอนยิงนอนยิงนอนยิงโดนนอนยิงชุบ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 ไปเลยไปเลยไปเลย เอาละติดศพละติดศพโอ้ ได้ไหมมัน
แม่เรากินเนี่ย
ไอวอลมันน้อยเกินไงเข้าใจไหมโอ้แล้วมันคานขวางทางทำไมวะ
อะไรครับทีมเวิร์กน้องน้องน้องสองคนมาด้วยกันต้องเป็นทีมเวิร์กดีครับ
เอ้ยเราต้องแบบสามัคคีดิวะทีมเวิร์กอะไรอ่ะ
เราต้องทำกินแล้วมาเราทำกินแล้วกินเดี๋ยวจะแพ้นะ
เราต้องสามัคคีดิ
เอาโยนอะไรกันอ่ะเอาโยนอะไรกันโยนอะไรกัน
จริงๆเราต้องสามัคคี ไม่น้อยหนาน้อยหนาอร่อยน้อยหนาอร่อยอร่อย เอาอะไรยิงอยู่ไหนอ่ะเอาแล้วใจวะไปติดอ๋อเอาพี่คุยพี่คุยพี่คุยช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมช่วยได้ไหมชุบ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  ทีมเวิร์กครับนอนนอน อยู่อ้าวพี่คุยได้วะสวยสวยไอวอดีไอวอดีมันแตกเร็วๆนะเขาจ่อเขาจ่อ
ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว
สวยสวยมาด
อะไรวะรอดได้ไงวะ
ิ มาดิ มาดิ มาดิ
อ๋อลูกอะไรมาอ๋อ
มาดิ มาดิมาดิ
เอาลูกอะไรลอยมา
มาดิ มาดิ อ้าว ตายแล้วตัวเองอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องพี่รักแค่นั้น
ล่วง ใส่
เอาเลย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 
ไปยิงไปยิง
พยาก่อนพยาก่อนพยาก่อนพี่ไหวพี่ไหวแปมมาดวงไหว เป้า ป้อม ฝันดีครับน้อง
โอ้ โคตรกากอ่ะพี่คุยโคตรกากอ่ะโอ้เลิกเล่นเกมเลิกเกมทิ้งไปเลย
วันนี้นะครับผม challenge 1-1 เล่นของสีเดียวของพี่สีชมพูก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ได้รับชัยชนะมานะครับผมแต่มาเดือน MVP ด้วยป่ะ ก็ตบสมหล่อกับลูก้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสีอะไรหรืออยากให้พี่เล่นสีไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปนี้ก็ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกัน